สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า Copilot ช่วยคิด Word สามร้อยหกสิบห้า ช่วย แปลงด้วยนะคะ ซึ่งวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือนางรัติการช่วยบุญชูนะคะ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติการพี่มาเดี่ยวคนสวยของเรานะคะ ขอมอบเวลานี้ให้กับพี่มาเดี่ยวเลยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขอแก้ไขก่อนนะ พี่เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานนะคะ
อ่าค่ะ
ก็ วันนี้ ก็ จะมาพูดในสิ่งที่ เขาเรียกอะไรนำความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยมามาสื่อสารให้กับน้องๆได้เห็นว่าเราตอนเนี้ยเหมือนงานธุรการนะคะ เรามีวิวัฒนาการในการพัฒนางานของเรายังไงได้บ้างที่มีโปรแกรมอะไรที่เข้ามาช่วย support ในการทำงานของเราให้มันลื่นไหล แล้วก็ ช่วยช่วยเราคิดในบางอย่างที่เราเรา เราต้องใช้ความคิดอย่างเช่น คิดคำพูดคิด Word คิดอะไรที่แบบ พอจะช่วยคิดบางทีเราเราร่างหนังสือการร่างหนังสือของเราแบบเนี้ยคือจะอยู่ๆแบบมานั่งคิดว่าจะร่างยังไงใช้ข้อความแบบไหนเงี้ยเราก็ บอกได้ว่าบางคนก็ตันไปหมดเลยพอได้พอได้พอได้เอ่อได้งานมาหนึ่งชิ้นเนี่ย คือเราจะร่างยังไงให้ให้ให้ ให้ถูกใจแล้วก็ให้ถูกระเบียบให้ถูกหลักเกณฑ์บางทีเราก็ตันในความคิดของเรามันไม่ได้เกิดขึ้นนะตอนที่เรากำลังจะร่างหนังสือถูกไหมคะก็เลย ไปหาโปรแกรมหรือไปไปหาตัวซอฟต์แวร์มาสองตัวที่จะมาช่วยนะคะที่จะมาช่วยในการปฏิบัติงานของเรานะคะตัวตัวแรกเลยคือเรียกว่า Copilot Copilot เนี่ย Copilot เป็นแอปพลิเป็น เขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกตัวที่เราใช้ Microsoft เป็นซอฟต์แวร์ของ Microsoft ซอฟต์แวร์ตัวนี้เราเรียกว่า เอ ไอ ที่เราพัฒนากันอาจจะเป็นเหมือน ChatGPT ที่เราใช้กันทั่วไปตอนนี้แต่ Copilot เนี่ยจะเป็น ChatGPT ของ Microsoft นะคะ ตัว ChatGPT เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนต่างเป็นเขาเรียกเป็นปัญญาประดิษฐ์นะที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราอย่างเช่นการเขียนโค้ดนะถ้าเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ก็อาจจะแบบคิดไม่ออกว่าโค้ดนี้จะใช้อย่างไรก็อาจจะใช้ Copilot ตัวนี้เป็นตัวที่จะช่วยค้นหาเหมือน ChatGPT ทั่วไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการสรุปข้อมูลสรุป อ เอ่อ การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ทั้งใน ในรูปแบบของ Excel ในรูปแบบของ Word และในรูปแบบของ เอ่อ เอ่อ เป็นลักษณะของกราฟอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวที่จะช่วยในการ support งานของเราได้เยอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่พี่บอกว่า Copilot ช่วยคิด ก็คือหมายถึงว่าคือตันความคิดเราหรืออะไรก็คือแบบทำ ทำอะไรแล้วก็ตันไปหมดเลย แล้วตอนนี้เราต้องใช้ เจ เอ่อ เอ ไอ มาช่วยเราบ้างใช่ไหมคะ ก็เป็นที่มาของคำว่า Copilot ช่วยเราคิดนะคะ แล้วก็ อ่า Word สามหกห้า ช่วยแปลง ช่วยแปลงเนี่ย แปลงยังไง คือที่ผ่านมาเรา เราใช้ Word ทำอะไรคะ เราใช้ Word พิมพ์หนังสือ
ค่ะ
พิมพ์หนังสืออย่างเดียว พิมพ์เอกสาร พิมพ์ พิมพ์ทั่วไปอย่างเดียว เราไม่รู้เลยว่าฟังก์ชันของ Word มีอะไรที่นอกเหนือจากการพิมพ์นะคะ พี่ก็ไป ไป ไปค้นหามาว่า เอ๊ะ ไอ้ Word สามหก ไอ้ Word ที่เราจะใช้เนี่ย มันมีฟังก์ชันอะไรที่แบบชู ช่วย ช่วยในเรื่องของการทำงานของ Back Office ได้บ้างนะคะ ก็ไปพบฟังก์ชัน ฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันถอดเสียง
อืม
ฟังก์ชันถอดเสียง ถอดเสียงพูดของเราเนี่ยค่ะ ออกมาเป็นข้อความ แล้วแปลงจากข้อความเนี่ย เราจะใช้ที่ที่พี่บอกว่าใช้คำว่า Copilot ช่วยแปลงคือหมายความว่า เราอาจจะช่วยคำพูด เอาคำพูดที่เราได้มาจากการ เอ่อ อ่า การแปลงข้อความจาก อ่า สามหกห้า เนี่ย Word สามหกห้า เนี่ย มาให้ Copilot เนี่ยช่วยเรียบเรียง
อืม
ช่วยเรียบเรียงคำพูดที่เราพูดออกมา อย่างเช่นคำว่าทดสอบระบบ สมมุตินะคะ เราจะใช้คำว่าทดสอบระบบ เราก็ถอดเสียงออกมาว่าทดสอบระบบ เป็น มันจะเป็นข้อความออกมาจาก Microsoft Word สามหกห้า จากนั้นเราจะใช้ข้อความตรงนี้ที่เราได้จากการถอดจาก Microsoft Word สามหกห้า เนี่ย มาแปลงเป็นข้อความภาษาราชการ หรือใช้ให้เขาเรียบเรียงให้เรา
อืม
เรียบเรียงเป็นประโยคให้เรา อย่างเงี้ยค่ะ มันมีประโยชน์ยังไง ตอนนี้ที่พี่เอามาใช้อยู่เนี่ย คือการทำเรื่องของรายงานการประชุม คือวัตถุประสงค์หลักคือ ตอนนี้เราเวลาเราประชุมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะ ทุกที่นะ ไม่ใช่ว่า Saranrom เราจะมีการบันทึกเสียงการประชุมนะคะ บันทึกเสียงการประชุมปุ๊บ เราจะต้องมีการถอดเสียงการประชุมออกมาเป็นสรุปสาระสำคัญ หรือเป็นสรุปประเด็นออกมาเป็นรายงานการประชุมนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยการถอดเสียงอะ เราอะถอด เรามีการจด จดเลคเชอร์กันอยู่แล้ว จด สาระสำคัญกันอยู่แล้ว แต่ว่าในประเด็นที่ ที่เราต้องการอะ เราต้องการมาเป็นแบบเหมือนข้อมูลดิบ
อืม
ที่ออกมาจากเสียงที่พูดถูกไหมคะ ใช้วิธีการฟังมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราฟังอ่ะดีแหละ มันก็จะได้เข้า เข้า เข้าในหัวเรานะ ว่าว่าท่าน
อืม
คณะกรรมการเขาพูดอย่างไร แต่ว่าเพื่อการ เอ่อ คือเขาเรียกประหยัดเวลาในการทำงานของเราอะ เราก็ใช้วิธีการถอดเสียงออกมาก่อน
อืม
แล้วก็กรุ๊ปเฉพาะประเด็นสำคัญมาเรียบเรียงใหม่
อืม
นะคะ อันเนี้ยที่เป็นประโยชน์มากเลยสำหรับการทำงานของ อ่า ด้าน ด้านงาน ด้านงานเอกสารนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันก็คือ สอง อย่างที่พี่ใช้ก็คือ หนึ่ง คือ Copilot สอง ก็คือ Microsoft Word สามหกห้า นะคะ ที่จะใช้ตอนนี้มาดูหน้าตากันว่า Copilot เป็นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะ share screen นะคะ อ่า ทุกคนเห็นด้านล่างไหมคะ เห็นแถบด้านล่างไหม ตัวเนี้ยค่ะ เห็นไหม ถ้ามองเห็นแถบด้านล่างจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับเป็น เป็น อ่า อะไรอะ พี่บอกไม่ถูกมันเป็นเหมือน กลมๆอะ ไม่ใช่กลมๆสิ เป็นคลื่นๆแบบนี้ค่ะ สีออกแบบม่วงๆเขา เอ่อ สีม่วงสี
ไป
อะไรประมาณหลากสีตรงนี้นะ
<chuckles>
อ่า ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีทุกเครื่อง ที่เราคอยเราใช้ Office ของ Microsoft
อืม
เราใช้โปรแกรมของ Microsoft จะมีทุกเครื่องเลย ถ้าเข้าไปดูเนี่ยจะมีทุกเครื่องเลย แต่ว่าส่วนใหญ่คือเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานเรา เพราะว่าเราไม่มี Gmail เอ้ย ไม่มี Hotmail ถูกไหมคะ
อ่า
แล้วก็ไม่ค่อยได้ล็อกอินเข้าไป เพราะว่าเราไม่มี Hotmail เราจะใช้ Gmail กันเป็นส่วนใหญ่ แต่ของพี่อะพี่มี พี่มี Hotmail พี่ก็จะล็อกอินเข้าไป อ่า เดี๋ยวดูนะ คือ Copilot ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยแบบสมมติว่าพี่จะต้องการคำว่า จะไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้หาคำว่าจะไปเนี่ย ให้ทำคำว่าจะไปเนี่ยให้เป็นภาษาราชการ แล้วก็แค่ว่า อ่า แปลงคำว่าจะไป แปลง แปลง แปลงคำว่า จะไป ให้เป็น ภาษาราชการ อันนี้ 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 อันนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ พอเรา พอเราใช้ เอ ไอ ตรงเนี้ย เขาก็จะแปลงให้เราเห็นไหมคะ จะไป ภาษาราชการจะเดินทางไป จะเข้าพบ จะเข้าร่วมประชุม จะเดินทางไปศึกษาดูงาน จะนำเอกสารไปส่ง เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย คำว่าจะไปมันไม่ใช่หมายความว่าเราจะพิมพ์ว่าจะไปได้ แล้วมันถูกต้อง เราต้องดูว่าภาษาราชการที่ถูกต้องคือจะไป มันจะต้องพิมพ์อย่างไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของว่า มันจะช่วยเราในการคิด คิดคำ ของคิดคำที่จะไปอยู่ในหนังสือราชการได้เนาะ ทีนี้มาดูค่ะว่าอันนี้คือ Copilot นะ เป็นการช่วยในเรื่องของการคิดการเรียบเรียงอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดู Microsoft Word เดี๋ยวขออนุญาต Microsoft Word นะ เดี๋ยวนะ ตายละ อันนี้เปิดไป Microsoft Word นะ อันเนี้ย คือ Word สามหกห้า Word สามหกห้า ถ้าเราซื้อมาเป็น เอ่อ ซื้อแบบ ซื้อแบบจ่ายแบบถูกต้องแบบ เป็นของเขาเรียกอะไรอ่ะ ของ ของแท้นะ
ค่ะ
ก็จะมีเมนูนี้ เมนูที่ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์บันทึกเสียง สัญลักษณ์บันทึกเสียงเนี่ยก็มีข้อดีนะ คือถ้าเรากดตรงสัญลักษณ์ตรงเนี้ย ถ้าเวลาเราพูดเนี่ยค่ะ เราพูดตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย เราพูดเห็นไหมคะ ข้อความมันจะไปอัตโนมัติเลย จะพิมพ์โดยอัตโนมัติ อันนี้คือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะ เสร็จแล้วพอในฟังก์ชันของบันทึกเสียงตรงนี้ค่ะ มันจะมีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งเรียกว่าฟังก์ชันถอดความแล้วก็ฟัง ฟังก์ชันถอดเสียง เมื่อกี้คือเราใช้ถอดเสียง ถอดเสียง แต่ต่อไปเราจะใช้ถอดความนะคะ ถอดความเราก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะเข้ามาสู่ เอ่อ หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้อัปโหลดเสียงนะคะ เรากดเข้าไปอัปโหลดนะ เมื่อกี้พี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ มายังเอ่ย สักครู่นะคะ มันจะบันทึกแล้วแต่ไม่มา แป๊บนึงนะคะ ค่ะ ทีนี้พอ พอเราได้ไฟล์มาแล้วใช่ไหมคะ เป็นไฟล์เสียง เมื่อกี้ที่เราจะถอดเสียงออกมาจะเป็นข้อความนะคะ เราก็จะได้ไฟล์เสียงออกมา ได้มาเป็นไฟล์ ดอท เอ็ม พี สาม เวลาเรา import เข้ามา เราเลือกไฟล์เข้ามาเนี่ย มันจะดาวน์โหลดปุ๊บเลยค่ะ เป็นไฟล์ เป็นข้อความออกมา เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลด อัปโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วจะขึ้นเป็นข้อความ
มันก็จะอยู่ที่ระยะการถอดก็จะอยู่ที่เนื้อเนื้อความด้วยเนาะถ้ามันเยอะเกินก็จะช้า
ใช่ เนื้อความเรา ถ้าเราเยอะ
อืม
ถ้าสมมุติเนื้อความเป็นชั่วโมง เนื้อความอะมันจะมีข้อจำกัดอีกอะค่ะว่า ถ้าเกิดเราจะใช้สักชั่วโมงกว่า ๆ เนี่ย เราก็ต้องตัดเสียงให้มันได้สักประมาณ
อืม
หนึ่ง ชั่วโมงนิด ๆ อย่าเกิน
อืม
อย่าเกินประมาณชั่วโมงสัก สิบ สิบ นาทีได้ แต่ถ้าเกินไป ไปมากกว่านั้นน่ะ คือมันจะมีปัญหาเรื่องของการอัปโหลด
อืม
พอนานไปเนี่ยระบบมันก็จะตัด แต่ถ้าชั่วโมงหนึ่งก็ถอดได้ อย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ใส่ไปได้ไฟล์ หนึ่ง ชั่วโมงในการแปลงเสียงอะค่ะ มันจะมีข้อจำกัดเรื่องของ
นานไหมคะ
ของไฟล์ด้วย
เหมือนไฟล์เสียงชั่วโมงเนี่ยพี่มาเดี่ยวถอดไปประมาณกี่นาทีหรือว่า
เอ่อ ไม่นาน แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าบางไฟล์มันมีปัญหาในการเหมือนหยุดพูดเป็นชั่วขณะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งตัดซอย สมมุติว่า เอ่อ ประชุมอยู่แล้วหยุดไปสัก สิบ นาที อย่างเงี้ยค่ะ ไปพูดแบบไม่มีเสียงไป สิบ นาทีเนี่ย ทำให้ในช่วงเวลาที่เรา เราใช้เนี่ยมันจะนานในการ ด ที่จะอัปโหลด พอ พอในช่วงเวลาที่ สิบ นาทีที่มันเหมือนโปรแกรมมันไปตรวจเจอว่ามันไม่มีการพูดอะค่ะ
อ่า
โปรแกรมมันจะหยุดเลย หยุด หยุดการถอดเสียง เหมือนรอบนี้ อันนี้น่าจะมีปัญหาอีก เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาอีก เหมือน เหมือน เหมือนพูดแล้วมันไม่ครบ
อืม
เดี๋ยวพี่จะให้ดู แค่ แค่พูดแค่ สอง วิเนี่ย <chuckles> ตอนเนี้ยพูดแค่ สอง วิว่าทดสอบ ทดสอบ แต่มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวพี่หา เสียงตรงไหนที่มัน แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันจะนานเวลาในการ ในการที่จะอัปโหลดอะ แสดงว่าไฟล์เนี่ยมันจะมีปัญหาในการถอด
อืม
ถ้ามาอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในการถอด ที่พี่เจอนะ แต่ แต่ข้อดีมันมีเยอะมาก ถ้าถามว่าเยอะไหม เยอะมาก อัปโหลดไฟล์เข้ามานะ เหมือนเดิม ก็คือกดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ไฟล์มันดาวน์โหลดไปจนถึงครบ หนึ่งร้อย มันก็จะขึ้นข้อความ แหม ทีนี้มันก็จะขึ้นนะว่าคนพูดคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในคลิปนี้มีคนพูดคนเดียวก็จะขึ้นเป็นผู้พูดคนเดียวนะคะ แล้วก็ช่วงเวลา สังเกตได้ว่าช่วงเวลาที่พูดเนี่ย มันจะขึ้นช่วงเวลาให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็เราสามารถที่จะเอาไปเปรียบเทียบกันกับเสียงที่เราได้มาเมื่อกี้ค่ะ ทีนี้เราต้องการให้ข้อ ข้อความนี้ค่ะ ที่เป็นเสียงที่เราถอดออกมาเนี่ย มันอยู่ในหน้าของหน้าของเพจตรงนี้ค่ะ เราก็ไปกดเลือกเลยค่ะ ว่าเอาจะเอาแค่ข้อความหรือพร้อมผู้พูด หรือพร้อมประทับเวลา หรือพร้อมผู้พูดและการประทับเวลา มันเป็นยังไงนะคะ พี่จะส่วนใหญ่พี่จะเลือกอันสุดท้าย เพื่อจะจะดูว่าในช่วงเวลาที่เขาพูดอะค่ะ ช่วงเวลากี่วินาที กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ข้อความมาเป็นตอนๆแบบนี้ เป็นตอนๆ เป็น เป็นช่วงๆในตามเวลาที่พูดอะนะคะ สมมุติว่าพอเราได้มาแล้วในช่วงนี้ค่ะ สมมุติเราต้องการแค่เวลากลุ่ม กลุ่มข้อความแค่นี้นะคะ ไป ไปแปลงเป็น เป็นภาษาราชการ เราก็ใช้ Copilot เนี่ยค่ะ ไป ไป ไปช่วยไปเรียบเรียงใหม่ เรียกว่าเรียบเรียงข้อความใหม่ โดยที่เรา copy ข้อความมาเลยได้ง่ายเลยตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่ข้อความด้านล่างใน Copilot ว่า เอ่อ เรียบเรียงเป็นภาษาราชการให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยลด เนี่ย แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทาง เอ ไอ ก็จะช่วยเราในการเรียบเรียงเนี่ยค่ะ เขาก็จะ เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อการสั่นลงอะไรเงี้ย เขาก็จะเรียบเรียงเป็นภาษาราชการ มีคำว่าทั้งนี้ ที่ดูแล้วเป็นภาษาราชการจริงๆอะนะคะ ลองไปฝึกเล่นฝึกใช้ดูนะคะ สองตัวนะคะ ที่แนะนำก็คือ Microsoft Word สามหกห้า ก็คือตัวนี้นะคะ ที่ ที่มันจะมีฟังก์ชันถอดเสียงนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Copilot นะคะ ก็คือตัวนี้ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยค่ะ มันก็อยู่ใน Microsoft เหมือนกันทั้งสองนะคะ ลองไปดูนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบ เอ่อ ติดขัดอะไรอยากให้ช่วยเหลือยังไงก็ยินดีนะคะ ให้ ให้คำแนะนำนะคะ ถ้าจะมีคำถามนะคะ
โอเค ก็วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปนะคะในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น Copilot นะคะซึ่งเป็นของ Microsoft นั่นเองนะคะ Microsoft เขาก็จะมีตัว เอ ไอ ที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามี่การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอ่าให้เราเนี่ยเป็นตัวนำทางเออเป็นตัวนำทางให้เราเนี่ยไป
ใช อืม ใช่
ไปได้ต่ออะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีเนาะส่วนของ
อืมช่วยคิดเรา ช่วย ช่วยเราคิด ช่วยเราคิด
อืมช่วยเราคิด
ในหลาย ๆ อย่าง
อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Word ในอ่าอ่า Word สามร้อยหกสิบห้านั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการซื้อใช่ไหมคะ
เอ่อ มีทั้งซื้อแล้วก็
อืม
คือส่วนใหญ่ก็ ถ้า ถ้าเราอยากจะใช้แบบเป็นแบบ ครบ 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 องค์ องค์ประกอบของตัว Microsoft อะ แนะนำว่าซื้อดีกว่า
ใช่
คุ้ม ถ้าใครที่ใช้งานในเรื่องของงานเอกสาร พี่ยืนยันว่าคุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้บ่อยก็ อันนี้ไปเบื้องหลังกันเอาเอง <laughs>
ค่ะ ค่ะ โอเคมันก็จะมีตัวช่วยให้เราเนาะมันมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายให้เราได้เรียนรู้กันนะคะซึ่งเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะมีอะไรที่ใหม่ๆกว่านี้เยอะมากๆเลยก็เราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็อ่าขอบคุณพี่มาเดี่ยวมากๆเลยนะคะที่เสียสละ
ค่ะ
หาเก็บความรู้ดีๆมามอบให้กับเราได้เรียนรู้กันนะคะอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนด้วยนะคะก็ในนามของศูนย์เรียนรู้ก็อ่า
<chuckles>
ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครที่ฟังอะไรไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ในช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องว่า Saranrom Learning Channel เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ